คุณยายสวัสดีครับ ตัวไหนเนาะครับแม่สีแบงออก
จ้า อีอันถุงอันอีอันดอกคูณนี่แหละ
ดอกคูณเนาะ
ดอกคูณ
แต่แม่เอามาจูงดูได้ปะ
ไงเชือกเข้าออกเชือกตัวนี้มัด
เป็นแม่พันธุ์ประกันทองเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผสมเก้าเจริญไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เจริญจักเดียนบอกกัน
มีใบมีหลอดเนาะแม่เนาะ
มีใบมีหลอดพร้อม
เอกสารครบเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมขอเบิ่งใบเบิ่งหลอดครับตามมาเบิ่งเอามาเบิ่งนะครับ
เอามามึง
เอามาจูงดู
เอามึงดู
แม่ยังก่อนแม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณนะครับสถานะท้องนะครับผสม เก้าเจริญไว้นะครับหลอดสีเหลืองเนาะ
จ้า
ได้จักเดือนละแม่
ได้5 เดือนกว่าเหยียบ6 เดือนนี่แหละ
5 เดือนกว่านะครับเอกสารครบนะครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะแม่
สูงว่าร้อยเท่าไหร่
ได้วัด
138 138
138
138เนาะ
จ้า
เชื่องดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เที่ยงดี
จ้า
เชื่องดีนะครับเดี๋ยวเบิ่ง หน้าเขานะครับเบิ่งเอาได้พี่น้องแข้งขาเบิ่งเบนออกมาเบน
ออกไปอันนี้เขามาไกล
แม่หมุนให้เบิ่งไทยนะครับ
มันใช่หมุนไป ดึงไปกลับขึ้นพุ่นมัน
จะอ้วยไปพุ่น
เอาไว้
ดากมันมาที่เออเอาดากมันมาที่เออถ่ายมันมา
ไป
อ่างไงนะครับลึกดีนะครับ ถ่ายก็ใส่ได้นะครับสมตัวนะครับ จักปีละแม่ค่อยได้ลูกจักโตแล้วพอ
ว่าได้สอง
สอง
ตัวที่สามอยู่ท้องนี่ละ
สามในท้องเนาะ
จ้า
สามในท้อง แม่สิเปิดราคาใดครับตัวนี้
ว่า130,000หั่นละ
ว่า130,000จังใดราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวแม่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
โอ้ยเบอร์โทรอยู่ใส่ละตะแดงเอาเบอร์โทร
จำได้บ่เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจออีกที่นึงนะครับ
จ้า
เพิ่นเปิดไว้130,000นะครับแม่ดอกคูณนะครับท้องเก้าเจริญนะครับ
เดี๋ยวไป
ท้อง 5-6 เดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า ทายบักอันต้องเลี้ยงให้น้ำนี่เด้อ
โอเคมาตัวต่อไปมาแม่
ต้องเลี้ยงให้เจ้าจับ
นี่เบอร์ครับ
ครับเดี๋ยวเสียลงไว้พอ
เดี๋ยวไฟลง
เดี๋ยวเอาทองเหลืองมาเบิ่งครับ
เอาต้องเลี้ยงเจ้าเจ้าจับต้องเลี้ยงผมว่ากล้าจับ
ตัวนี้เป็นผู้บ่าวน้อยเนาะแม่เนาะ
จ้าได้2 ปี
ฟันน้ำนมฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมยังบ่หลุดนะครับ
รุดแล้วรุดแล้ว
หลุดแล้วบ่
รุดแล้ว
น่าจะ2 ปีกว่าเนาะ
2 ปีกว่า
แต่ว่าเท่าที่มานี่เห็นสังเกตเบิ่งกระดานเขาเพิ่นใหญ่แห้งนะครับตัวนี้ ออกมาเบิ่งครับ
เอาจะคือว่าใส่เสียกแสดง
นะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ใส่บ่ใส่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งทางเขานะครับ ทางเขาสวยเนาะพอเนาะ
สวย
ทางเขาสวย กระบาลเขาใหญ่นะครับ
บ้านเขาไง
เออปวดข้าวใหญ่ไปแล้ว
เจ้า
อกเผาใหญ่ตาแต้มแก้มจำชัดเจนนะครับ
ขาไง ขาไง
ถุงเท้าขาว อายุ2 ปีกว่าเนาะพอเนาะใส่เบิ่งแขวมึงดู
2 ปีกว่า
ฟันน้ำนม
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ฟันแท้หนึ่งคู่หรือมั้งนี่
พันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ พอจูงสูงเท่าไหร่พอ
140
น่าจะ140บวกอยู่เนาะ
แม่น
ขอเบิ่งไทยนะครับ
เราว่าเนี่ย
งามอยู่
งามบ่
เดี๋ยวเบิ่งไข่เบิ่งดู
กันคันได้แม่ก็สิดีว่าเนาะ
แม่เขา 160ดิ
ไข่ตรงดีนะครับ
งามอยู่กล้วยเถอะคันเป็นกล้วยแม่นี่โอ้ย
โอ้ยสะงามโพดจะว่าบ่
โอ้ยปิดกล้วยแม่ของลูกควายนี่
งาม
แม่เพิ่นสูง160พุ่นบ่พอ
แม่เขาสูง160ครับ
สายใดครับเป็นสายใด
เขาว่าสายอย่างไงที่พ่อใหญ่อัน
อุดรนี่ล่ะพ่อใหญ่เขียวว่าอยู่
พ่อใหญ่เขียวว่าสายดีมาดีอยู่ดิ
เออสายมันมาดีอยู่
แม่มันก็ได้
เป็นสายมาดีนะครับแต่เพิ่นบ่ค่อยมั่นใจปานใดนะครับ
มันบ่มีบ่อยมันบ่มีใบ
เออว่าเขาก็บ่อยากแอบอ้างเนาะ
เพราะเอกสารก็บ่มีเนาะ
เออเอกสารบ่มีเขาก็บ่อยากว่า
เขาก็บ่อยากว่า
เออเอ๊ะ
นั่นน่ะกูบอกแล้วกูบอกหลายเที่ยแล้วนะ
โอ้ย
ยืนอยู่นี่มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอา พอสิเปิดราคาได้ครับตัวนี้
ใช่เมาที่
ไปนั่งอยู่โต๊ะอันไป
อัน65,000
มึงอย่าย่างดูเดี๋ยวมันก็สิโดน
65,000จังไดก็ต่อรองกันได้คือเก่าเนาะ
เดี๋ยวมึงก็สิฉีดยาอีก
ครับ
จ้า
เด้อ
ต้องลองเลย
งามนะครับกระดานเขาหนาเขาสวยเลยครับตัวนี้ มีอีกวะแม่เปิดอีกวะเอาตัวหน่อยน้ำเนี่ย
เอาตัวน้อยเปิดอยู่เหรอ
ตัวน้อยพวกเปิด
เปิดโลดเปิดโลดเปิดโลดเพื่อเพิ่นมัก
เออพอได้เต้
ไป
เอามัดแล้วก็จน
อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อายุ12 เดือนมั้งเนาะ
ประมาณ12 เดือน
12 เดือนนะครับอันนี้เพิ่ง
ถึงผลเข้า
สนเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันตื่นผมอย่างหน่อยเด้อ
ตื่นกล่อง
หนาดีนะครับตัวนี้
หนาอ่าง
หนาอ่างพร้อมครับอนาคตไกลเลยครับ
หนาอ่างลึก
สนเข้าไหมนะครับเลยตื่นเล็กหน่อย
ค่อยสนเข้าไหม
พอให้หมุนให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งไทยนะครับ
ไอ้ละ โอ้ยตื่นกล่อง
ถ่ายดีนะครับพี่น้อง
ท่ายดีอ่างไง
ถ่ายดีอ่างใหญ่เลยครับแม่นี่
กล้วยเงา เงาเหลียง
เป็นสีดอกเหล้าเนาะพอเนาะ
สีดอกเรา
สีดอกเหล้าสวยนะครับ
ครับ
เป็นสายไหนนะครับพ่อ
สาย เขาก็ว่าสาย สร้างอุดรแล้วแต่ใบเขาเอาไปเล็กน้อยเอาไป ลงน้ำ
ครับเพิ่นว่าเป็น ทายาทสร้างอุดรนะครับแต่ว่าใบมันหายนะครับเด็กหน่อยเอาไปเรียนแล้วมันเปื่อยเนาะพ่อเนาะ
เปียในน้ำ
มันเปื่อย
วางสงกรานต์นั่นละ
ต่อรองได้อยู่นะ
งามนะครับ สูงจักได้วัดจักเทื่อบ่พ่อ
บ่เอาบ่ได้วัด
ยังบ่ได้วัดเนาะ น่าสิ120กว่าๆเนาะ
110บวกขึ้นว่านะ
พอเปิดราคาได้ครับตัวนี้
ยายเปิดราคาได้เลยยาย
อันว่า70,000นั่นละ
อ้าวราคานี่จังใดก็ต่อรองกันได้คือเก่าเนาะพอเนาะ
ครับ ต่อรองได้
เปิดไป70,000นะพี่น้องหากผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรอีกหน้าจออีกที่หนึ่งแม่นั่นเปิดบ่แม่
เปิดรถ
เปิดโลดมาเบิ้งสันพาพี่น้องมาเบิ้ง
มันมีลูก พี่น้องมาเบิ่งกันได้ขายไปรถ
ผู้หาผัวพุ่นมักเนาะแม่เนาะ
ผู้คนมัก
นี่ละ
ขายบ่เป็น
แม่นี่ก็อ่างหนาดีนะครับพี่น้อง จะให้พ่อเพิ่นเอาออกมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นสายไหนพ่อ
สายบ้านเนาะธรรมดา
สายอีสานบ้านเฮาเนาะ
กล้วยงามหนองคายเฮานี่ละ
กล้วยงามหนองคายนะครับ
นี่ละ
ความสูงอาจจะบ่หลายแต่ว่าเนื้อหนังก็ดีนะครับพี่น้อง
ควบสูง130
130บวกเนาะพอเนาะ
ครับ
ตัวนี้ว่าเป็นวัดที่ไหน
ตัวนี้ก็หนาดีนะครับพี่น้อง มีซีโตนะครับผู้ใดอยากมาเบิ่งมาเลือกเอาก็มาได้นะครับเดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่ง
จำอยู่แล้ว
ตัวนี้ก็สวยครับ
มีลูกมีทองแล้ว
อ๋อทองบ่แม่ตัวนี้
ทองเหือ
ทองแรกบ่
ทองแรก
เป็นทองแรกนะครับทองกับตัวไหนครับ
ทองกับทองเลี้ยงนี่แหละ
อ๋อทองกับไอ้ คุ้มฝูงที่ผมทายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับเด้อ
ทองเลี้ยง
มันอยาก
จักเดือนแม่จักเดือน
ประมาณอัน6-7 เดือนนี่ละ
โอเคเดือนบ่มีตำหนิเนาะ
มันบ่มีตำหนิ
ตำหนิสวยอยู่
นมสีเต่าเนาะ
ต้องติดต่อ
โอ้นมสีเต่าหางเป็นพัวดีนะครับ
หางลึก
งามงามบ่
งามพ่อเบิงอยู่นะครับ
ตัวปลาคอข้อปลาเข็งอ่ะค่อยถึง
พอมาตัวประคอพ่อประเข็งตามตำราเนาะพอเนาะ อ่ะว่าราคามาเบิ้ง
ยาย
80ปะเนี่ย
มองได้สิเอากัน
80บ่ฮะ
80จากไหนราคานี่ก็ต่อรองกันได้เนาะแม่เนาะ
ก็ได้เก้าละ
ก็ลองได้
พอบอกพิกัดนะครับ อยู่บ้านไหนครับตอนนี้
บ้านโนนสะอาดวะเนี่ย
บ้านโนนสะอาด
เฮ้ย
บ้านโนนสะอาดก็ได้ บ้านโนนสะอาดก็ได้ บ้านโนนสะอาด ตำบล
ตำบลอุดมพร
อุดมพร อำเภอ
เฝ้าไร่
อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายเนาะพ่อเนาะ ครับ เดี๋ยวพี่น้องหากผู้ใดสนใจเดี๋ยวเบอร์โทรเพิ่นผมขึ้นไว้อีกทีนึงนะครับ จะได้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ